เอ่อที่สำเร็จได้ก็เพราะว่าพลาดเยอะ แต่เพียงแต่ว่าพลาดแล้วไม่หยุดนั่นเอง
ครับผม
ค่ะ
หน้าด้าน
<laughs>
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าชีวิตผมว้าวด้วยตัวของมันเอง เพียงแต่ว่าผมสู้ไม่ถอยเท่านั้นเองแล้วรู้แล้วแล้วเป็นสิ่งที่ได้มาจากการทำงานการขายการบริการว่าผิดหวังเป็นยังไง โดนดูถูกเป็นยังไง
ครับ
โดนดุเป็นยังไง ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเขาดุเราเดี๋ยวเราชีวิตนี้เราไม่เจอเขาอีกแล้วก็ปล่อยมันไปอายุสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยต้องหัดเป็นคนที่ฟัง
ครับ
แต่ยังไม่เชื่อ
อืม
อืม
ผมทำไม่ค่อยดีตอนเด็กๆ เพราะว่าตอนฟังผมก็ฟังเลย
ครับ
ตอนไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อเลย
ครับ
ตอนเด็กๆผมอยากเรียนวิศวะ
ค่ะ
แม่บอกว่าอยากให้เรียน คุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากให้เรียนทำธุรกิจให้เกี่ยวกับการเงินให้อะไรอย่างนี้ ตอนเด็กๆผมโตขึ้นมาเนี่ย มันมีความรู้สึกที่เป็นเด็กไทยแบบโตแบบเอเชีย แต่ว่าไปโตแบบตะวันตกไปโตแบบฝรั่ง
ค่ะ
ครับ
ฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าให้ be the best you can be คือคุณไม่ต้องฟังใครคุณฟังเสียงของตัวเองแล้วคุณอยากจะทำอะไรคุณทำ
ครับผม
แต่ของคนไทยคือบอกเขาบอกให้ต้องฟังผู้ใหญ่ให้ต้องเคารพมันก็เหมือนกับเป็น contrast เป็นเหมือนกับไอ้สิ่งที่มันกระทบกับใครกระทบขัดแย้งกันไปกระทบขัดแย้งกันมาในชีวิตผมตอนเด็กๆผมก็จะรู้สึกว่าผมคิดตลอดเวลา
ขัดแย้งกัน อือฮึ
ครับ
ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ตัวเองรู้ตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรด้วยวิธีไหนด้วย
ฮะ
จะฟังผู้ใหญ่เหรอหรือว่าจะไปค้นหาตัวเองอย่างที่ชอบก็โอเคเรารักคุณพ่อคุณแม่เราเราฟังก่อนพอผู้ใหญ่หรือว่าลุงป้าน้าอามาพูดกับเราเขาก็เราก็ฟังเขาเขาอยากให้ทำอย่างนี้เขาบอกวิศวะไม่ดีเรียนอันนี้เถอะทำอย่างเขาอยากจะให้ทำอะไรเราก็ฟังเขามากเกินไปจนกระทั่งมันอึดอัดอะ
ครับผม ฮะ
คือมันไม่มันไม่เป็นตัวของตัวเองมันไม่ชอบว่าอะไรเป็นอะไรโอเคที่เราฟังแล้วเราก็ฟังไปแล้วเราก็จะเรียนให้จบอย่างที่เราอยากจะทำเนี่ย
ครับ
แต่เราจะทำตามตัวเองละก็เลยเปลี่ยนจากที่เคยฟังเยอะๆกลายมาเป็นไม่เชื่อเยอะๆเลย
ไม่เชื่อเลย
ถ้าย้อนกลับไปได้แล้วคิดว่าถ้าผมทำได้อย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานในการทำธุรกิจจนถึงทุกวันนี้
ครับ
ได้ดีกว่านี้คือจะต้อง balance ฟังแต่ยังไม่เชื่อ
อืม
อื ม
เวลาผู้ใหญ่หรือเพื่อนหรือใครบอกว่าเราทำไม่ได้
ค่ะ
เพราะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยฟังผมก็จะรู้เพิ่งมาเรียนรู้ได้เมื่อตอนอายุสามสิบ
ครับ
ไปบอกว่าโอเคฟังเขาพูดอะไรก็ฟังแต่ไม่เคยเชื่อเลย
อืม
อ๋อ
ก็อ๋อเหรออ๋ออืมดีนะก็ฟังไว้
เออเออ สมมติแบบมีคนมาบอกว่าพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่จริงใจนะเพราะว่าคือฟังจริงแต่ว่าไม่มีไม่มีคอมเมนต์ไง
ฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
ว่ามันจริงหรือมันไม่จริงเสร็จแล้วกลับมาแล้วก็ไปหาข้อมูลก่อน